สวัสดีครับจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับวันนี้จะมารีวิวงานสั่งตัดนะครับตัวนี้งานสั่งตัดของลูกค้า เอว ยี่สิบเก้านะครับ ตัดไปขาสิบนิ้วเลยนะฮะยาวสี่สิบสองนิ้ว นะครับเป็นรุ่นซ่อนลายอาร์ตนะครับจะปักลายอยู่ด้านในกระเป๋านะครับนะด้านนอกจะเป็นงานเรียบครับแต่เราเขาเรียกรุ่นซ่อนลายนะครับ ปักลายในกระเป๋านะครับตัวผ้าเป็นผ้ายี่สิบเอ็ดออนนะครับป้ายหนังแท้นะฮะ ป้ายหนังหนา สามถึงสี่ มิลนะครับ นะฮะสอดเข็มขัดได้ครับปั๊มจมครับ เดี๋ยววัดปลายขาให้ดูนะครับปลายขาจะตัวนี้เป็นงานสั่งตัดพิเศษเลยปลายขาสิบนิ้วครับ นะฮะทางร้านรับสั่งตัดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะปลายขาอยู่ประมาณสิบนิ้วครับปลายขาสิบนิ้วครับ ยาวทั้งตัวสิบสองนะฮะ ทางร้านรับสั่งตัดนะครับ แจ้งรายละเอียดก่อนได้นะครับสอบถามได้ว่าตัดได้ไหมทางเรามีรับตัดนะครับ ใช้เวลาสั่งตัดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ นะครับงานเป็นงานแบรนด์กูปีนะครับมีผ้าตั้งแต่ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ที่ว่ามีมีผ้าอยู่นะฮะแล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบสองครับ แต่ละผ้าราคาจะแตกต่างกันนะครับ นะครับกระดุมทองเหลืองรมดำนะครับปั๊มโลโก้แบรนด์นะครับ นะครับเป๊กอะไรทุกอย่างนะครับ ปกติเลยครับงานเย็บสวยครับเดินด้ายเส้นใหญ่นะครับ นะฮะดูได้ครับงานเย็บงานโค้งปกติครับเป็นงานสั่งตัดที่ว่าออกมาสวยครับ เดินด้ายเส้นใหญ่ทั้งตัว ตัวนี้เป็นผ้ายี่สิบเอ็ดออนริมแดงนะครับ นะครับสั่งตัดในงานแบรนด์กูปีครับ ตัวกระบอกใหญ่ไปขาสิบนิ้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ นะครับ พรีออเดอร์มีนะฮะ ขอบคุณนะครับ